พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า สุชาติตันเจริญพ่อมดดำเนี่ยจะเป็นประธานรัฐสภาหรือเปล่า ผมตอบคำถามแรกเลย พลเอกประวิตรคงไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีส่วนนักวิเคราะห์จะวิเคราะห์กันว่าไงก็จะอ้างเหตุผลกันแล้วแต่แต่ไม่ได้เป็นอ่ะนะเป็นก็คงคงเหนื่อยอ่ะเหนื่อยแกเหนื่อยด้วยประเทศเหนื่อยด้วย นะครับส่วนสุชาติตันเจริญจะได้เป็นไหมจนถึงขณะนี้มีโอกาสสูงที่สุชาติตันเจริญจะเป็นนะครับและสุชาติตันเจริญก็เคยไปอยู่สังกัดพรรคการเมืองของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและก็มีโอกาสที่พลเอกประวิตรจะมาสนับสนุนให้สุชาติตันเจริญ นะครับเป็น ประธานรัฐสภาในโควต้าของเพื่อไทยนะครับสื่อมวลชนต่างๆก็มีการสร้างข่าวปลอมขึ้นมานะฮะบอกว่ามีการดีลกันแล้วเพื่อไทยยอมแล้วนะจนถึงขณะนี้ก็ไม่ยอมข้อตกลงยังไม่ไม่ได้ข้อยุติพิธาก็ยืนยันว่ายังไม่ได้ข้อยุติ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknew นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงเป็นคำถามไม่มีแต่คนถามผมตกลงนายกรัฐมนตรีเป็นใครคนต่อไปจะใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีลุงป้อมหรือเปล่านะฮะลุงป้อมกำลังมาแรงนะนักวิเคราะห์วิเคราะห์ว่าลุงป้อมจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี
อาจจะรู้สึกกังวลใจ ว่าผ่านมาก็เดือนกว่าๆแล้วตั้งแต่ สิบสี่ พฤษภาคมทำไมยังตั้งรัฐบาลไม่ได้สักที ถ้าเป็นการเมืองระดับชาติวันนี้ใครอ่านหนังสือพิมพ์ก็บอกว่าตอนนี้เป็นการเมืองสองแพร่ง ผมเลยมาเหยียบที่เมืองสองแควมันซะเลย บอกว่าไม่ใช่การเมืองสองแพร่งบางทีอ่ะมันอาจจะเป็นการเมืองสองแคว เหมือนอย่างเมืองสองแควที่แม่น้ำยมกับแม่น้ำน่านมาประจบกันแล้วไปด้วยกันมันก็เป็นไปได้
ท่าน เอาวันนี้เอาวันนี้ขอขอขอพูดแล้วกันผมไม่ว่าจำเป็นต้องถอยห่างออกจากการเมืองเพราะฉะนั้นอย่ามาถามผมในเรื่องการเมืองเพราะช่วงนี้เราเดินหน้ามาสู่การเปิดรัฐสภาเสด็จพระดำเนินเปิด รัฐสภาแล้วเพื่อจะพิจารณาเลือกตั้งประธานสภาแล้วก็ต่อไปก็เดินหน้าไปสู่การ อะไรเลือกนายกรัฐมนตรีผมขอ กำหนดบทบาทของผมให้ชัดเจนว่าผมจำเป็นต้องต้องถอยออกมาตรงนี้ก่อนผมจะไปทำโดยเฉพาะในเรื่องเน้นในเรื่องของงานของรัฐบาล ซึ่งเราก็มีเวลาอยู่จำกัดตอนนี้ให้ความสำคัญเรื่องนี้ เพื่อจะรักษาเสถียรภาพของประเทศชาติไว้ให้ได้ทางด้านเศรษฐกิจการเงินการคลัง นะความสัมพันธ์ต่างๆมันต้องมันต้องแข็งแรงมันต้องเข้มแข็ง ผมจะเน้นน้ำหนักตรงนี้ เรื่องการเมืองก็เป็นเรื่องการเมืองว่ากันไปนะจ๊ะอย่าไปไปทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งกันอีกเลยนะผมก็ทำที่ผมไม่ดีผมไปเรื่องใหม่นะจ๊ะนะ
พลเอกประยุทธ์นะฮะ ช่วงนี้ก็ว่าง นะฮะ ว่างพลเอกประยุทธ์ทำอะไรก็งานไม่ค่อยเยอะฮะไปเปิดงานตามห้างนะฮะ แล้วก็มีแฟนคลับมาแสดงความยินดี มาถ่ายรูปในขณะที่พิธาก็เดินสาย ที่เป็นที่ฮือฮามากก็คือไปในการแข่งขันวอลเลย์บอลนะ ทีมชาติไทยปรากฏว่าทีมวอลเลย์บอลไงก็แพ้นะ นี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบางคนก็ว่าโอ้ยตัวซวยไปก็เลยทำให้แพ้อะไรเงี้ยตอนหลังก็มาออกหวยอีก นั่นก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น นะครับในขณะที่เรื่องของนายกรัฐมนตรีนะฮะพลเอกมีคนไปถามพลเอกประยุทธ์นะถามลุงตู่ว่าตกลงอ่ะจะยังไงใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีลุงตู่ว่าผมไม่อยากเกิดความขัดแย้งก็ว่ากันไปใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็ว่าไปผมจะพยายาม เบา เรื่องการเมืองให้มากขึ้น ในขณะที่พีรพันธ์ ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ก็ลาออกจากการเป็นปฏิริษียังคงจะเป็นเลขานายกรัฐมนตรีต่อไปนะฮะแล้วก็ให้คนระดับต่อไปในพรรค เลื่อนขึ้นมาเป็นสสแทนตกลงใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีพีรพันธ์กำลังทำอะไรอยู่และพลเอกประยุทธ์กำลังทำอะไรอยู่กันแน่ ก็พลเอกประยุทธ์ทำแบบนี้ก็ <laughs> รอเวลา นะพีรพันธ์ลาออกนะครับ ก็คงเป็นคำตอบแล้วไงงานนี้อยู่ยาวนะพีรพันธ์ก็คงรู้ดีว่างานนี้อยู่ยาวเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีดีกว่าเป็นสสในสภามีแต่ความวุ่นวายเท่านั้น นะครับเพราะถ้าลาถ้า เป็นสสก็ต้องลาออกจากการเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเพราะเป็นตำแหน่งทางการเมืองต้องลาออกนะครับ นั่นหมายความว่าก็ไม่สามารถเป็นได้แต่ตอนนี้ก็นายกน้อยนะพีรพันธ์ก็นายกน้อยเป็นคนสั่งการประสานงานโน่นนี่นั่น สารพัดนะแทนพลเอกประยุทธ์นั่นคือพีรพันธ์เป็นผู้ดำเนินการ ส่วนคำถามที่ฮิตฮอตเลยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า สุชาติตันเจริญพ่อมดดำเนี่ยจะเป็นประธานรัฐสภาหรือเปล่า ผมตอบคำถามแรกเลย พลเอกประวิตรคงไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีส่วนนักวิเคราะห์จะวิเคราะห์กันว่าไงก็จะอ้างเหตุผลกันแล้วแต่แต่ไม่ได้เป็นอ่ะ <laughs> เป็นก็คงคงเหนื่อยอ่ะเหนื่อยแกเหนื่อยด้วยประเทศเหนื่อยด้วย นะครับส่วนสุชาติตันเจริญจะได้เป็นไหมจนถึงขณะนี้มีโอกาสสูงที่สุชาติตันเจริญจะเป็นนะครับและสุชาติตันเจริญก็เคยไปอยู่สังกัดพรรคการเมืองของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและก็มีโอกาสที่พลเอกประวิตรจะมาสนับสนุนให้สุชาติตันเจริญ นะครับเป็น ประธานรัฐสภาในโควต้าของเพื่อไทยนะครับสื่อมวลชนต่างๆก็มีการสร้างข่าวปลอมขึ้นมานะฮะบอกว่ามีการดีลกันแล้วเพื่อไทยยอมแล้วนะจนถึงขณะนี้ก็ไม่ยอมข้อตกลงยังไม่ไม่ได้ข้อยุติพิธาก็ยืนยันว่ายังไม่ได้ข้อยุติ นะครับส่วนนายกรัฐมนตรีจะเป็นใครนะยืนยันฟันธง พลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป ส่วนจะเป็นด้วยวิธีไหนอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไปขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ ฟ้ารู้ดินรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้ สิ่งที่ลูกหลานย่าโมและเราทุกคนร่วมกันทำณวันนี้ขอท่านจงประสิทธิพรให้กลายเป็นต้นกล้าแห่งความหวัง เพื่อสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นบนแผ่นดินผืนนี้ ตราบนานเท่านานด้วยเถิด ขอ ธงและเสียงหน่อยครับ นับจากนี้โลกทั้งโลกจะต้องรู้คนทั้งโลกจะได้ดูการกอบกู้สันติสุข ด้วยบทเพลงที่ขับขานโดยล้านลูกปลุกแผ่นดินนี้ให้ลุกออกจากทุกข์และเกลียดชัง แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเรื่องน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนล้อนหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน มืออย่าตกครับมืออย่าตก แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่ พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนล้อหลอกใจ เราเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากทางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน